อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายัวมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรขอขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้ริสกีในแต่ละวันนะครับให้เนียมะต่างๆนะครับแล้วก็ให้เรามีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้มาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ต้องปฏิบัติตามสุนนะห์แบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะในการที่เรานั้นมาละหมาด กันที่มัสยิดนะครับแล้วก็ในการทำอิบาดะห์อย่างอื่นด้วยนะครับอะไรที่เป็นแบบอย่างท่านนบีนะเราต้องพยายามนะครับในทุกเรื่องในอิบาดะห์เต็มกำลังความสามารถของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการบริจาคซะกาตการทำทานหรือการอ่านอัลกุรอานนะการทำความดีต่างๆทุกอย่างที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้เนี่ยเราก็จะต้องพยายามทำติดตามนั้นนะครับแล้วก็พยายามอย่าได้ต่อเติมศาสนาอย่าได้ทำในสิ่งที่เป็นการอุตริหรือที่เรียกว่าบิดอะห์นั่นเองนะครับแม้ว่าจะเป็นที่นิยมชมชอบของคนส่วนมากก็ตามนะครับเพราะสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความดีงามนั่นก็คือการยืนหยัดในการปฏิบัติตามอัลกุรอานและก็สุนนะห์นั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานนะครับให้รู้ถึงถึง คนในครอบครัวของเราคือจะเป็นลูกหลานก็ดีคู่ครองก็ดีเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าบางคนเนี่ยนะบางครอบครัวบางคนเนี่ย เป็นศัตรูกับเรา นะ เป็นศัตรูยังไงอะนะบางทีเนี่ยจะเราเนี่ยจะทำอามัลอิบาดะห์เราจะทำความดีคนเหล่านั้นอาจจะ ห้ามปรามหรืออาจจะ ทำให้เรานั้น หันเหออกไปนอกแนวทางของศาสนาก็มีนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เตือนให้เราได้รู้เอาไว้นะครับว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยสำคัญนะครับในสุเราะห์อัตตะกอบุนนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนามินอัซวาญิกุมวะอาลาดิกุมอะดูวัลละกุมนะ อัลลอฮ์บอกว่า คน บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยพูดถึงคนที่มีอีหม่านนะครับบอกว่าแท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้าเนี่ยและก็ลูกหลานพวกเจ้านั้นน่ะมีบางคนเป็นศัตรูของพวกเจ้านะ อัลลอฮ์บอกว่าบางคนนั้นเป็นศัตรูฟาซะรฮุมวะอินตะฟูวะตัสฟะฮูวะตะฟิรูฟะอินนัลลอฮุกอฟูรุรรอฮีมอัลลอฮ์บอกว่าฉะนั้นจงระวังต่อพวกเขา นะ ตรงนี้ก็คือหมายว่าไม่ให้เราคล้อยตามเขา บางทีเขามาแนะนำเราเขาบอกเราเนี่ยหรือเขามาติติงเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันสวนทางกับคำสั่งของอัลลอฮ์รอซูล นะบางคนสามีเนี่ยต้องการที่จะทำความดีต้องการที่จะเรียนรู้ศาสนานะครับไปศึกษาอัลกุรอานไปศึกษาสุนนะของท่านรอซูลอ่าภรรยาก็ดีลูกก็ดีเนี่ยก็ แสดงอาการกระด้างกระเดื่องไม่เห็นด้วยนะหรือคอยขัดคอยขวางอะไรต่างๆพวกนี้หรือจะบริจาคในทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คอยติติงคอยห้ามปรามอยู่ทุกอย่าง นะอันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์เตือนแล้วให้เราได้ระวังเอาไว้นะเราบอกจงระวังต่อพวกเขานะจงระวังต่อพวกเขาคืออย่าได้คอยตาม นะถ้าเราทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามอัลกุรอานตามสุนนะห์แล้ว ภรรยาก็ดีลูกก็ดีก็มีหน้าที่จะต้องสนับสนุนส่งเสริม นะครับอย่างเช่นสามีเนี่ยจะไปละหมาดมัสยิดภรรยาก็ต้องคอยอำนวยความสะดวกนะจัดเสื้อผ้าจัดอะไรต่ออะไรให้หรือปลุกขึ้นลุกขึ้นละหมาดอ่าบางได้ใกล้เวลานะเดี๋ยวจะไปมัสยิดไม่ทันนะอ่าช่วยกันตักเตือนช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมนะครับไม่ใช่บางคนนะห่วงห้ามละหมาดที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปมัสยิดหรอกอะไรต่างๆพวกนี้มีคนไปเยอะแยะแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าจงระวังต่อพวกเขานะจงระวัง อัลลอฮ์บอกว่าแต่ถ้า พวกเจ้าเนี่ยอภัยและยกโทษให้แก่พวกเขานะ วะอินตะฟูวะตัสฟะฮูวะตักฟิรูอภัยและยกโทษให้นะฟะอินอัลลอฮ์กอฟูรุรอฮีมแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอถ้าเราให้อภัยเขานะก็ยกโทษให้เขาในความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างนะครับเหตุแห่งการลงอายะห์เนี่ยนะครับมันมีคนหมู่ชนชาวมักกะฮ์คนหนึ่งเนี่ยที่รับนับถืออิสลามเนี่ยประสงค์ที่จะอพยพไปยังนครมาดีนะห์ตามท่านรอซูลไป นะครับ แต่ว่าภรรยาและลูกเนี่ยได้ขัดขวางไม่ให้อพยพไปนะไม่ให้อพยพไป อย่างไรก็ตามนะหลังนั้นต่อมาเขาก็อพยพ ไปทีหลังเนี่ยแต่ไปถึงปรากฏว่าได้พบได้เห็น คนที่อพยพไปก่อนหน้าเขาเนี่ยได้มีความรู้ศาสนาได้เรียนศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละอัลกุรอานได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลมีความรู้มากมายนะครับเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าว่า เขาเสียใจที่เขาเนี่ยนะไม่ได้อพยพไปตั้งแต่ทีแรกนะเพราะภรรยาลูกหลานเนี่ยขัดขวางเอาไว้นั่นเองนะมันเป็นแบบนี้นะครับเขาก็เสียใจนะก็อยากจะอยากจะอยากจะได้อยากจะได้ตั้งใจจะลงโทษบรรดาภรรยาและก็ลูกๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงลงอายะนี้มานะครับมาให้เขามองข้ามข้อบกพร่องตรงนี้สำคัญ <coughs> คือให้ให้มองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของภรรยาและก็ลูกไป คือเรื่องในครอบครัวเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเป็นเป็นอีกประการหนึ่งที่เราน่าจะได้นำมาใช้ได้นะครับบางทีบางเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เขาฝ่าฝืนหรือเขาดื้อดึงเนี่ยเราก็ต้องบอกต้องเตือนนะหรือมองข้ามไปบ้างไม่ต้องเก็บ เอามาอย่างละเอียดเก็บทุกเม็ดไม่ใช่นะมองข้ามความผิดพลาดความบกพร่องของเขาไปบ้างแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วก็บอกเขานะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วนะครับว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ในกลุ่มผู้ที่ศรัทธานั่นเองนะว่าบางทีภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยเป็นศัตรูของพวกเจ้าเขาคอยขัดขวางไม่ให้ให้เราเนี่ยทำความดีตามอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลนั่นเองด้วยกับเหตุที่เขาอาจจะอีหม่านยังไม่ถึงขั้นหรือความรู้อาจจะยังไม่ได้ระดับที่ที่จะนำพาตัวเองให้รอดได้นั่นเองเราก็ต้องให้อภัยแล้วก็แนะนำเขานั่นเองทั้งลูกทั้งภรรยานั่นเองอัลลอฮ์บอกต่อนะครับว่าอินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์แท้จริงทรัพย์สมบัติแล้วก็ ของพวกเจ้าแล้วก็ลูกของพวกเจ้านั้นนะเป็นเครื่องทดสอบนะ ทรัพย์สมบัติก็ดีแล้วก็ลูกก็ดีเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบนี่เราจะต้องอย่าไปอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มนะกับทรัพย์สมบัติที่มันมีที่มีอยู่จะได้มาในทางมรดกก็ดีหรือจะได้มาจากการประกอบอาชีพก็ดีนะ อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มให้มากนักนะทั้งทรัพย์สมบัติแล้วก็ลูกหลานมีลูกหลานมากมายนะครับตรงนี้ อัลลอฮ์บอกนั่นเป็นเครื่องทดสอบของพวกเจ้านะครับ วัลลอฮุอินนะฮูอัจรุลอาซีมแท้จริง อัลลอฮ์นั้นหน้าที่พระองค์มีรางวัลอันยิ่งใหญ่ นะ คือที่พระองค์มีรางวัลยิ่งถ้าใครเนี่ยนะ เชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หวงแหนทรัพย์ไม่ตระหนี่นะครับยินดีที่จะบริจาคในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่านั่นแหละหน้าที่พระองค์อัลลอฮ์นะมีรางวัลอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะฟะตะกุลลอฮะมาสตอตุมดังนั้นพวกเจ้านั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดเท่าที่พวกเจ้านั้นมีความสามารถ นะครับ อายะนี้อัลลอฮ์บอกให้ยำเกรงอัลลอฮ์เท่าที่มีความสามารถนะสำหรับคนที่ศรัทธาเรามีความสามารถเพียงแค่ไหนเราก็ทำให้เต็มที่นะในเรื่องการบริจาคเรามีไม่มากเราก็บริจาคเท่าที่เรามีอยู่ นะครับ ไม่ต้องไปฝืนนะอัลลอฮ์บอกว่าให้ยำเกรงอัลลอฮ์เท่าที่มีพวกเจ้านั้นมีความสามารถนะครับละหมาดในยามค่ำคืนนะละหมาดถ้ายืนไม่ได้ก็นั่งถ้านั่งไม่ได้ก็นอนนะ มีสุนนะอยู่แล้วตรงนี้ให้เราได้ได้พยายามทำให้เต็มที่แล้วกันเต็มกำลังความสามารถนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกต่อว่า <coughs> ว่าที่ <coughs> วัสมาอูวาติอูนะ ว่าฟิโกคอยรคอยรลิอันฟุซิกุมอัลลอฮ์บอกว่าและจงเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามและจงบริจาคให้เชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ นะแล้วก็ให้เรานั้นบริจาคเถิดนะบริจาคเถิดเพราะมันเป็นการดียิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้านะให้บริจาคนะอย่าได้มีความหวงแหนทรัพย์อย่าได้ตระหนี่โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ บ้านเราเนี่ยเกิดภัยพิบัติมากมายนะมุสลิมได้รับผลกระทบเยอะนะและความเดือดร้อนนะครับฝนตกหนักน้ำท่วมในภาคใต้ นะครับถ้าเรามีกำลังความสามารถจะช่วยได้ก็ให้เราช่วยเต็มกำลังความสามารถนั่นเองนี่นะครับเราบอกต่อนะครับว่า วะไม วะมายูกะชวฮะซับติฮิฟะอุลัยกะฮุมุลมุฟลิฮูนอัลลอฮ์บอกว่าและผู้ใดที่ถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่แห่งจิตใจของเขาแล้วเนี่ยนะคนเหล่านี้แหละพวกเขานั้นเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะ แต่ใครที่ถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่คือหัวใจที่มันไม่ตระหนี่อ่ะหัวใจที่พร้อมที่จะจะช่วยจะบริจาคเราเนี่ยเป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาบริหารทรัพย์สินในดุนยานี่ทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นแหละนะครับแต่เราเนี่ยเป็นผู้ที่มาบริหารจัดการ นะครับมันใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับบริจาคในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือผู้ยากไร้โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ที่ที่สำคัญมากนะครับบางคนเนี่ยจมอยู่ในน้ำสามวันสี่วันอาหารก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ดื่มนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเกิดเหตุไปแล้วตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนที่มีกำลังก็ต้องช่วยกันนะครับนี้ อัลลอฮ์บอกต่อนะครับว่าอินตุกรุลลอฮ์กอรดอนฮัสนานะอัลลอฮ์บอกหากพระเจ้าเนี่ยให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมแล้วเนี่ยนะครับยุดออิฟุละกุมวะยักฟิรละกุมอัลลอฮ์บอกว่า พระองค์จะ ทรงทวีการยืมให้แก่พวกเจ้าและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าการให้อัลลอฮ์ยืมก็คือหมายถึงว่าการที่เราบริจาคในทางของอัลลอฮ์ตะอาลานั่นเองนะในเรื่องที่จะต้องช่วยพี่น้องเราที่ตกทุกข์ได้ยากที่ลำบากช่วยงานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเต็มกำลังความสามารถของเรานั่นเองนะครับ วัลลอฮุชะวัลลอฮุชะกูรุนฮาลีมอัลลอฮ์บอกว่าแล้วนั้นเป็นผู้ทรงตอบแทนแก่ผู้กระทำความดีและทรงผ่อนผันการลงโทษนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะได้บอกเราไว้แล้วนะให้เรานั้นอัลลอฮ์บอกขาพวกเจ้าเนี่ยให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยม นะคือไม่มีความตระหนี่นะครับบริจาคด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ตะกับบรไม่โอ้อวดนะบริจาคด้วยกับสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริจาคด้วยกับห่วงใยพี่น้องที่รับความลำบากตกทุกข์ได้ยากหรือรับภัยพิบัติเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เราสนับสนุนส่งเสริมเรานั่นเองนะครับก็ให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายามทบทวนนะครับ การดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันในแต่ละวันนะครับชีวิตที่เหลือเนี่ยให้เราพยายามนะครับเต็มกำลังความสามารถนะครับให้เราจำเกรงอัลลอฮ์เท่าที่เรามีความสามารถเถิด นะ แล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์รอซูลเนี่ยได้บอกเราได้ปฏิบัติเป็นอย่างไว้แล้วก็จงบริจาคเถิดนะครับตรงนี้ เป็นสิ่งที่ว่าอัมฟิวไคเราเลียมฟุซิกุมจงบริจาคเถิดเพราะเป็นการดียิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้านั้นสิ่งที่เราบริจาคไปว่าจะเป็นผลดีกับเรานะครับแต่เราจะเราตลาดจะเพิ่มพูนให้กับเราอีกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราเชื่ออัลลอฮ์ตรงนี้ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามนั้นนั่นเองนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ มีความสำนึกในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาริสกีต่างๆที่เราได้รับแต่ละวันนั้นเป็นเนียมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับก็ให้เราแบ่งปันไปนะครับอย่าได้มีความตระหนี่แห่งจิตใจนะครับให้จ่ายทั้งที่เป็นซะกาตก็ดีเป็นซอดาเกาะห์ก็ดีที่เรามีความสามารถแจกจ่ายไปตามกำลังความสามารถเท่าที่เรานั้นสามารถจะทำได้นะครับก็ฝากพี่น้องแล้วก็วันนี้มีพี่น้องเราคนจากไปแล้วนะครับ คือ บางแรกเราให้ซอและฮาหวัง บางแรกเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็เป็นกรรมการอยู่ที่มัสยิดเรานี่แหละนะครับช่วงหลังเนี่ยยุวัฒน์ก็อยู่ที่คลองบนนะว่าถึงอายันคอลัมมาเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะครับวันนี้จะละหมาดในเวลา สิบโมงเช้าที่มัสยิดนุริยซานทับช้างของบนนะครับ สิบโมงเช้าใครที่ว่างไม่ติดธุระภารกิจเข้าไปขอดุอากันครับก็ฝากพี่น้องที่นี่ครับอากูลุกฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมลีวะละกุมวิซาลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์